นางอำนวยพรโกหารร่วมบุญ3,000 บาทติ๊กปู่แต่1,000 บาทงานได้เลยไป อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมนางสาวดวงพรเดชโยธาเนาะ
บ่ได้
ร่วมบุญมา พร้อมกับ
เอาให้แม่มันหามา
นางประยูนอินดา นางทองคูณ ถวายองค์ปู่แต่2,000 บาทอ่ะนี่นางหน่อย2,000เอาไปไว้ อันนี้นางรวมปราณีเนาะ
ไอ้ ไอ้ไหนไป เอา
รวมข้างก็มาหาเกดีแล้วก็นั่งป่านี่ขอให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกข่าวพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญมาลูกนะ อ้าวอันนี้ คือคนรวมบุญมากกับมือนางนะลึกจ้า ชัยพักดีถวายปู่22,000 บาทคือครบบาทคือช้าแม่คู่ก็ได้จิ๊บหลายถือคนนี่นางว่าก็ได้แล้วเนาะ แล้วก็นางบุญถึงทองชื่นนายทวินทองชื่นถวายปู3,000 บาทพร้อมกับตึกกับรับขึ้นงานเอาให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้ก็คือนอชอพิสมัยมูลชั้นและครอบครัว พร้อมกับนาย ดีเลยน้องบุญเจริญนางสาวนัชราดาแล้วก็นางสาวโชพิดา นางบงช้า เอาไข่มือโขกมือดับมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อพร้อมกับไปคือไปแก่ถวายรวมขาง10,000 บาทเอาจะเริ่มจะเริ่มอายุวันนะทุกขาพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ รวมมาหลายบุญเนาะ อันนี้ก็ลูกร้านคือเก่านั่นแหละผ่านมาทางของเดิมได้คือได้เสียงเงาคาดราดเหมือนเดิมแล้วลูกเนาะ
ครับปู่ ครับปู่
ขนาดวันต่อวันมันบ่เริ่ม
ครับปู่
เพื่อจะเห็นแก่ลืมเลยเนาะลืมเนาะ
ครับบ่เมื่อยดอกปู่
เพื่อถือเฮ็ดเร็วอีพอว่าขันเขียนได้ละเอียดแต่เข้าหอดคำตั้งแต่คำหอดแก่งว่าขัน
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรขอให้มีงานทำแล้วเนาะ
ครับปู่
ถ้ามีงานขยันเราก็มีเงินไม่ใช่หรือ
ครับปู่
ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินเนาะคือว่าคือมันบ่ได้เรื่องเงินเราต้องขยันเราต้องอดทนเนาะลูกเนาะ
ครับ ครับปู่ ครับ
ขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมาหลายขู่หลายคนหลายคือเสียงดังน้ำตัวมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญ เดี๋ยวมือแรงก็คืออ่านได้คือเก่านั่นแหละ
ครับปู่
บ่ได้ว่างเราได้พอก็ได้ เห็นว่าดูคืออย่างเสียคือว่าพอง่ายฉันบอก ผ่านมาทางช่องแตงโม ร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเงามคือร่วมบุญมาหายมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญมา อันนี้ผ่านมาทั้งไอ้พารวยค่ะ หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม นางบรรจงสมบัติพร้อมกับนางวิภา นางวิภาเดือดเจริญนายขจรเกียรติ2,000 บาทเนาะนางรัตดาโพนางทั้งบ้านนางเท้าชรัญญาราวันสุภาวันถือกัน ร้ายคู่ร้ายคนคือรวมบุญมาเอาให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพไร้หึงแล้วก็รวยนะลูกนะผ่านมาทางอีนางไอเนาะ
ครับปู่
อันนี้ก็ไอจ้าเหมือนเดิมมือไอจ้าเนาะ นอชอกันยาบือคองรูดรวมข้างมหาเกดี 1,000 บาทให้เจ๊ปู่ตา 1,000 บาทจ้า ถูกหมานแล้วลูกเด้อ แล้วกับมือผู้ใดอื่น นางอาทิตยาทะวงค้าถวายมา1,500ติ๊กปู่ตา500ใช้พันหกพันท่อน มานั่งได้ตัว นั่นคือเว้ย นางสาวชิมพิกาขาวงขาพร้อมครอบครัวถวาย200ติ๊ก200อ่ะก็ต้องท่อนไป มางานได้เว้ยนาง กึ่งแก้วขันติโคตรร่วมสร้างมหาเกดี 2,000ติ๊ก
เสียงกุญแจดีเนาะปู่เอ้ย
ปู่ตา500หมดไปว่ะหมดแล้ว ว่าต้องค้อนหรอก ให้ลูกร้านมือโคกมือแรกมือโคกมือไม้ แล้วก็เยื่อมกับให้ตื้อพอคือเรื่องถึงแบบ
ครับ ครับ
ได้ขวงก็เบา พอท่อนก็ตามพอ รอโชยาวรักผอบแก้วร่วมข้างมหาเกดีกับองค์ปู่2,000 บาทเจ๊ปู่ตา2,000เยื่อมโอ้น่ารักเลยคือต่อคืนเลย
ครับ ครับ
ขอให้นางเยาวรักมือโขกมือรับมือโขกมือหมันมือแรงจะลืมเด้อกิมจูชิปเกตนะกิมจูนะ
จิ้มจุ จิ้มจุติปู่
กิมจูชิปเกตบอกจะมือไหว้บอกจะเถื่อ
ครับปู่
คือออกมือนี่จะลืม
สาธุสาธุครับ
ทีมงานหอยสังและก็แถมดังใหม่ด้วยร่วมสร้างมหาเจดีย์170ติ๊กปู่ตา300ประท้วงมันคือลำเอียงค่ะเจ้าว่า
<laughs>
มันอยากว่าถือเด็กคือมันหายพอหลายก็ทำบุญกัน
ครับ <chuckles>
ข้าง170หายพอ300เนาะโอ้มาคักมาเนี่ยเนาะหอยสังดังเหมือนเนาะ อ้าว นางสาวโนรมนสุวรรณซื้อรวมขังมหาเจดีย์ เอารวมงานน้ำส่วนวัดที่เก่าเนาะมือจิบพอน้ำ500พร้อมกับนางอภรขอเฮิมรวมขังมหาเจดีย์ขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้ผู้ใหญ่หนึ่งนางกาญจนาให้ซึมมัน ร่วมสร้างมหาเจดีย์กับองค์ปู่2,000 บาท จากเยอรมันเริ่ม
ครับปู่
ให้นั่งแบบมือโขกมือแบบมือโขกมือหมาแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะ นางโจมอินสิริรวมบุญมา300 บาทให้ติ๊กผู้จ่าย100มามือโขกมือรักมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ แฮปปี้เบอร์โอ้พอแค่อ่านดู นางอรชัยบุญยราชกราบพระองค์ปู่ พร้อมกับขอพรย้อนหลังวันเกิดวันที่เท่าไหร่ล่ะ ย้อนหลังมันบอกขอให้นางอรชัยบุญยราชมือโขกมือรับมือโขกมือไม้ถูกกระเป๋าแข็งแรงเงินไหลน่องท่องไหลมาย้อนหลังไปวันที่3คือบ่ลูก
จ้ะปู่
มือนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่4จ้ะปู่
ย้อนหลังมันเยอะจัง คลิปเก็ตมือฝึกก่อนคลิปเก็ต พ่อก็คือให้เงินย้อนหลังคลิปเก็ตเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
อ้าวให้โชคให้มันนำด้วยลูกพร้อมกับนางอุดรเนาะ ขอรวมบุญ แล้วก็ให้ติ้วให้จับปูตา300 บาทเอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกเจริญเจริญ อันนี้ก็ ผ่านมาทางแตงโม โนชอพิรารัตน์ร่วมสร้างมหาเจดีย์สร้างเจดีย์2,000 บาท งานขันอย่างงานบ้านที่เก่าก็ว่าไม่ขันที่เก่า500 บาทโอ้ยแตงโมพอละตาร้ายน้ำเนาะ มันแทงสีขนตามันแทงว่าถึงหัว เป็นผู้ชายสีขนตาเขี้ยงเขี้ยงมาอยู่
<laughs>
อันนี้บุญมากพ้นคลิปแตงโม100 บาทนักน้อย100ได้แล้วพ่อแม่นบอก
ยังจ้ะปูยังจ้ะ
แม่นบอก
<laughs>
หันง่ามหัวเยอะหน่อยให้พ่ออ่าน หันของยืมมือนะจะหาด้วยมันคือว่าให้อ่านจะเชื่อเด้อ
ย้านปู่เมื่อยครับ
ว่าของยืมแล้วว่าของว่าเมื่อยหรอก ว่าเบิ่งทุกมือนะพ่ออ่านเอาไปให้ครบเด้อ ของอื่นนั่งแต่โม่ก็ได้ครบ ท่านของยืมบ่แน่เนาะ เอามือโขกมือรับมือโขกมือหมานแล้วดูเด้อ เดี๋ยวถือตอน
บักแอครับปู
เขียบบักเอ๋ขอกราบคารวะอีพ่อให้มือโขกมือรับมือโขกมือหวานหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ
นั่งไง คารวะปู่ในโลก
อาจจะเดินจะเริ่มว่ามือหนังดอก
ของนั่งไงล่ะของลูก
ไม่รู้ค่ะปู่
ของอึ้งนั่งหนักหน่อยสะสมข้างบัวป่า หามันมือบุญไปแล้วมือเกิดขึ้นเนาะลูกเนาะดูถึงมือแห้งถูกไม้ดำด้วยหมดย่างมาทั้งนี้บ่
หมดแล้วค่ะ
ทั้งนี้ก็เฮ็ดอันงะลูก ลูกใส่แล้วครับ นั่งกองกอย นอซอถือผากก่อนใช้คุ้มขางบุญของ1,000 บาทของปู1,000นางมาได้ดูปู่ร่วมขายคุ้มข้างบุญให้แม่ครู10,000 บาท
เออ
โอ้
10,000 บาท
10,000 ถวายปู่
หน่วยคือร้อยพันหมื่นบาท
จ้ะ
แม่ครูนุ่ม
ร่วมบุญกับปู่กับแม่ครูจ้ะปู่
ปูจ้ะ
ร่วมบุญกับปู่กับแม่ครูครับ
แม่ครู่คือได้หมื่นพ่อคือได้พันเดียว
ร่วมบุญจ้ะปู่
ว่า
กับปู่กับแม่ครูจ้ะ
เขาว่าแม่ครู่เนาะแม่ครู่คือได้หลายก็พอกันดอกว่า แต่ว่าจังขันจังหม ก็คือเริ่มเอี่ยมเปื้อนเนาะ นางมาได้ดูโฟเนาะเอามือโคกมือรามนะลูก นางดวงดาว ถวายมามือนางดวงดาว นางสุทัศน์นางจิระวดี ร่วมบุญมาพร้อมกับนางอุบล นางมณีรัตน์นางประภาดา พลนิพา ทุมาลือมันหลายคนเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
รวมบุญมาเอาเข็นเหมือนกันไม่ใช่แว่นก็ได้ อ้าวขอให้ลูกรักมือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ หามือดีได้มา เอกชัย เอกชัย
<laughs> ครับปู่
มาครับกันตัว โอ้ยให้น้ำคู่เอิญ
<laughs>
เด็กชายเอกชัย หาไก่ต้ม คำมาหาแต่ไก่ต้ม หาเนื้อแก้มนะหมายเรื่อง
ครับปู่
แค่คุ้มข้างบุญกับยังกองกอดคนละครึ่งว่าแค่500หารสอง
สิเป็นเจ้าของค่าย
500หารสองเลยหรอ
ปู่ สิเป็นเจ้าของค่ายมวยวะนี่ปู่
โอ้ มันเปลี่ยนกิจการคู่มือบอก มันกิจการรายวันเนี่ยบอกแค่อย่างนั้นมันธรรมดาเนี่ยเขาพากันเดินรายวันมาเดินกิจการรายวัน ไม่เปิดร้านคุกมันกับเพื่อ ไม่เคยฆ่าเฟื่อหวกมันกับเพื่อ ไม่เคยค้าหวายงามแล้วไปค้าเรื่องป่าไปก็โลก วานนี้มันคือเปิดร้านหนังก่อน
ค่ายมวยปู่
ว้า เอาเรื่องไปตีได้เลย หาทุ่งมันลง โอ้ตายตายตายวันนี้คือกุ้งวัดรอบวันนี้เปิดค่ายมวยเรื่อง เบิ้งเรื่องมันคือไปร้ายถึง
สอนพ่อไปตี
อ้าวหางมือโขกมือราบมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ อ้าวว่าเปิดงานกับบอกแค่ คือเอาลูกบอกค่าน้ำมันรถ
เอาอยู่ครับปู่
ช่วงบ่ายน่ะ
ครับ
คือว่าขาเอายูทูบเอา
ถ่าย YouTube มาปู่
ยูทูบกับมือเลยล่ะ
ครับปู่อย่าสับหน้าสับหลังเด้อเอาแม่นๆเด้อปู่
พ่อว่าได้ครับผู้ชื่ออะไรก็คือครับเอา พ่อไม่เป็นผู้ขับ พ่อไม่ขับบักฮุงขับบักม่วงนะ
ครับ
จะไปจุดธูปวันนี้บักแค่รอเอาเนาะ
ครับปู่
มันจะไม่ได้หลายตัวให้พ่อบอกคือว่าจะหลายตัวเนาะ
ครับ
ไปดูเอาอ่ะให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมาเอ้ยว่าท่านกินน้ำบักข้าว
จ้า ไอ้
น้องไอ้ขอกลับคารวะอีกพ่อว่าแข่งว่า
จ้าปู่
ให้อื้อนั่งไอ้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองมาเดี๋ยวหาที่ไผ่อื้อนั่งไอ้เดี๋ยวมันบ่มามาช้าดีกว่าไม่มา เรียกมาจากว่าโดนจ้างก็บ่ได้
<laughs> ครับปู่
ต้องเรียกเป็นผู้เฒ่า พ่อบ่ค่อยให้ชุ่มเฒ่าเลย
<laughs> ครับปู่
ไม่จำไปคู่ให้ชุ่มเหี่ยวนะ
<laughs>
แต่ว่าพ่อให้แค่เด็กๆลูกหลานเนาะ
จ้า
อืม
หน้าตาดีว่าม่วน ฟังความพ่อก็จังให้ท่านบ่ฟังความพ่อบ่ให้ลืม
ครับปู่
อันนี้ไม่มือ อันนี้ไม่มือไม่มือ ไม่มือเอามือหนึ่งนะลืมเนาะ
ครับ
ให้อีนั่งไอไปใช้มือหนึ่งเด้อ
ครับปู่
อันบ่มือบ่มือ เดี๋ยวหาก็ลืม อันนี้แม่นไป เอาให้อีนางไอไป
จ้าปู่
นั่นแหละใบนั่นแหละมันแม่นมือไปใช้ให้มันหมดเลยมือเนี่ย
ครับปู่
นั่นแหละให้อีนางไอ เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์เด้อลูกเด้อกูจักว่าเป็นประโยชน์
ครับปู่
อย่าให้ยืมเด้อ ยืมเขาแล้วว่าแค่จะหายืมเด้อ
ครับ359 5359
แค่เปิดกันง่ายเนาะ น้ำบักพร้าวกระหวานผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะเนาะ
ครับปู่
เอาลูกร้านที่ร่วมสร้างบุญขอให้เจริญเจริญทุกผู้ทุกคนได้รับผลบุญผลกุศลที่เราทำนะลูกนะให้เบิกครับคือเงินทองได้ทุกผู้ทุกคนตามคือมาคู่ขอมาเนาะ
ครับปู่
ลูกดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกคนเจริญเจริญลูกมา
สาธุสาธุปู่
จ้าจ้า
ข่อยลงออกลูก
ไอ้ พอออกละ
เดี๋ยวนะ
อีพ่อหลง เอออีพ่อหลงว่าเป็นหยังดอก
ขึ้น ครับสวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญทุกๆท่านนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่4ครับ ธันวาคมพ.ศ. 2566ครับ แอดยิ้มกราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อถึง แอดแตงโมและก็ แอดได้เนาะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญครับที่ ไว้วางใจเนาะครับให้ทั้งทีมงานทั้งหอครับหรือว่าทั้งแอดบ่ว่าจะเป็นแม่ครู่หรือว่าจะเป็น แอดยิ้มหรือว่าทุกๆช่องครับที่เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่ ฝากปัจจัยมารวมบุญครับทางช่องก็ได้นำขึ้นถวายปู่ให้แล้วนะครับเด้อครับมื้อนี้ครับก็โอ้ครับเป็นตะสะอ่อนนำบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวปู่ตานะครับ FC เพิ่นก็ ได้โชคได้หมานครับมาหลายจังหวัดเดี๋ยวนี้ก็ขั้นได้โบไอได้นั่นน่ะได้แตงโมครับว่าสิไปเฮ็ดประปาครับแต่ว่า FC กำลังมาบ่ขาดสายครับ มื้อเช้านี้ครับก็มีจากชลบุรีนะครับเนาะจังหวัดชลบุรีครับแล้วก็ หลายจังหวัดอยู่ครับมามื้อเช้านี้ครับ ครับเพิ่นก็ได้ขึ้นหาปู่แล้วก็ตัวปู่ก็ส่งค่าน้ำมันตัวเก่าตัวเดิมกันคือเก่านี่แหละครับก็คือ17คือเก่าเด้อครับเด้อยังเป็นตัวเก่าตัวเดิม17ครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับสำหรับกับข้าวกับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับปู่ ก็ให้ไปกินจิ้มจุว่าซั่นว่าเย็นนี้ว่าซั่นมื้อแลงนะครับเด้อจิ้มจุ17 บาทเด้อครับเด้อ17ครับปู่ให้ไปกินจิ้มจุเย็นนี้ครับจัดด่วนครับกับปู่ มื้อนี้น้องไอ้หัวไอ้ได้มาเลยครับเพราะว่าไอ้โรงเรียนไอ้ นะครับ ครับ ครับบัดนี้ ครับ ปู่ครับ นะน้องไอ้มามื้อนี้ครับเพราะว่าไอ้ทางโรงเรียนก็หยุดนะครับน้องไอ้ก็ได้มาสักการะกราบไหว้ปู่พร้อมกับนำปัจจัยของพ่อพี่น้องครับมาขึ้นถวายปู่ให้ครับผม น้องไอ้แต่งขันค่ายครับขึ้นคารวะปู่แล้วก็พร้อมขอโชคขอหมานให้ FC สายบุญเนาะครับ เพราะว่าจะเป็นสายบุญหรือว่า FC ของน้องไอ้หรือว่า FC ของแอดยิม ครับปู่ให้ติปน้องไอ้ ครับปู่ให้ติปน้องไอ้ครับเลขไทยเงิน ครับแบ่ง500เนาะแตงโม ที่ปู่ให้แอดไอก็คือ เลขไทยก็คือ5359เด้อครับเด้อ
5359
ครับเลขไทยทั้งไทย4ตัวก็คือ5359ครับผม5359ครับผม5359ครับ5359ครับ
ค่ะก็เป็นตัวที่ปู่ว่าในมื้อนี้ยิ้มค่ะแปลว่าเก้ากับหกก็เป็นตัวเดียวกันเนาะปู่บอกว่ามื้อนี้ได้ยิ้ม
ครับ
56 56ได้ยิ้ม
ครับก็อย่าลืม
ค่ะ
ครับปู่บอกว่าให้น้องไอ้ไปใส่ให้มันเบิดมื้อนี้
ค่ะ
ใส่ให้เบิดเนาะครับเนาะ FC มาทางไหนครับนี่
มาแต่น้ำเพิ่นนี่แหละจ้ามาแต่รัตนวาปีจ้ะมานำกัน
โอ้มาแต่รัตนวาปีเนาะครับที่เพิ่นเดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ครับผมทางพุ่นล่ะครับทางพลพิสัยหรือว่าจังหวัดหนองคายครับเมื่อวานเมื่อก่อนแอดยิมก็ไปอยู่ครับไปงานสีดำเนาะครับเนาะครับผม มื้อนี้ FC เพิ่นได้โชคได้มานครับเพิ่นก็แวะมาสักการะกราบไหว้ปู่พร้อมมาร่วมบุญกับปู่ครับผมสาธุสาธุครับผมแล้วก็เมื่อไอ้ FC อีกคันหนึงมันใส่แตงโมที่มาผู้เดียวนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับที่เพิ่นนั่งเครื่องมา ครับผมสาธุสาธุนะครับให้เพิ่นสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาครับก็อย่าลืมครับจิ้มจุ มื้อแลง ครับ จิ้มจุเลยครับเด้อFC ครับจิ้มจุมื้อแลงครับจัดด่วนครับ17 บาทปู่ บอก17เนาะครับเนาะแล้วก็ เงินติปที่ปู่ให้รางวัล แอดไอแหละครับก็คือเลขท้ายก็คือ5359ครับ ก็เป็นแบงค์500เด้อครับเด้อเป็นแบงค์500ครับอาจจะเป็น00ก็ได้หรือว่า50ก็ได้ครับธนบัตรแบงค์500นะครับเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกประมาณ ครับฝากกดไลค์กดแชร์อีกทีหนึงนะครับเด้อหลังจากเสร็จอยู่นี่แล้วครับแม่ครู่ก็จะพาลูกศิษย์ลูกหานำต้นผ้าป่าครับไปทั้งอำเภอบ้านดุงพุ่นละครับครับทางวัดโพชัยเนาะครับเนาะครับผมที่แม่ครู่พาไปล่ำถวาย แม่ต้นตะเคียนอยู่พุ่นครับผม ก็นำต้นถวายเพราะแม่ครู่เอาไข่ไปเฮ็ดโรงทานพร้อมนี่มื้อนี้ครับทั้งทีมงานครับได้ไปกอกไข่กอกหยังทาแล้วครับก็ให้ทั้งหลวงปู่หมานนะครับเนาะหรือว่าอยู่ทางวัดครับเพิ่นเตรียมไว้ทาแล้วครับให้ ไทบ้านเนาะครับเพิ่นได้มาร่วมบุญเพิ่นก็จะได้ ครับได้ไข่โรงทานของปู่ตาเฮามื้อนี้ครับที่ไปเฮ็ดอยู่วัดผู้ชัยครับ หรือว่าวัดบ้านเตาไฮเนาะครับเนาะครับผมก็รอติดตามนะครับเด้อประมาณ5 โมงบ่เกินเที่ยงครับประมาณนั้นครับแม่ครูจะพาลูกศิษย์ลูกหาครับ ปู่ว่าสิเขียนให้3ตัว แบบบ่ได้สลับตัวเลยนะครับเด้อครับเลขธูปที่ปู่จับให้เมื่อวานนี้นาคน้อยก็ได้เมียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะรอแต่ ปู่ตาเข้าไปจุดให้เท่านั้นปู่ว่าปู่สิไปนํครับมื้อนี้ครับก็รอติดตามครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ FC สายบุญทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับแอดยิ้มแอดแตงโมครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับแอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ